สวัสดีเว้ยมาแล้วครม.คุยเรื่องMentนั่นเอง เจอกันน่าจะหลังนี้อีกประมาณ3เทปอะดูแล้วนะกั้นใจคำถามเริ่มจะหนักข้อขึ้นเรื่อยๆนะก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาแล้วกันอยากให้ตอบเรื่องอะไรที่มีสาระสาระแนสาระเลวอะไรก็แล้วแต่นะ4ช่องทางติดตามกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยมา
คอมเมนต์แรกครับระหว่างฟุตบอลไทยไปบอลโลกกับวอลเลย์บอลไปโอลิมปิกคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นก่อนกัน
อันหลังสิวอลเลย์บอลว่าแต่ก็ไม่แน่นะช่วงหลังวอลเลย์บอลเขาก็เปลี่ยนชุดเลยใช่ไหมชุด
ต้องเปลี่ยนแหละมันใช้มันบ่อยๆ
มันเปียกเหงื่อเนาะ
มันต้องซักเนาะ
มันต้องซัก
แป้งฝากตบมันทิ้ง ยากทั้งคู่แต่ถ้าดูแล้ววอลเลย์บอลเรายังอยู่ใน ranking ที่มีโอกาสมากกว่าฟุตบอลนะพูดตรงอ่ะบอลไทยไปบอลโลกนี่นะอย่าให้พูดเลยเดี๋ยวมันจะผิดใจซะเปล่า
นะ
คอมเมนต์ที่2ครับทำไมปลั๊กไฟเอ้ยทำไมบอลลีกแชมเปี้ยนชิพเนี่ยถึงได้ใช้พละกำลังในการเล่น ครับอ่ะ
หมดหรือยัง
เดี๋ยว
ฮะอันนี้คำถามหรือมึงอันนี้คำถามหรือมึงคุยกันเองหรือยังไง
ทำไมบอลลีกแชมเปี้ยนชิพถึงใช้พละกำลังเล่นครับมันทำให้เด็กจากทีมใหญ่ลงไปเล่นและไม่ประสบความสำเร็จนะ
มันไม่ซับซ้อนเอาใช้คำนี้แล้วกันเพราะว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันเป็นลีกสูงสุดโค้ชแต่ละคนที่เข้ามาเนี่ยก็เป็นโค้ชระดับ top เยอร์เกนคล็อปเป๊ปมูรินโญ่อะไรอย่างงี้ทุกคนแบบใช้ศาสตร์ฟุตบอลที่มันซับซ้อนอ่ะมันก็ผสมกับพละกำลังนะไม่ได้แปลว่าเล่นลีกสูงสุดแล้วมึงจะเล่นพละกำลังน้อยไม่ใช่มันมากันครบทุกส่วนแต่ลีกแชมเปี้ยนชิพเนี่ยพละกำลังต้องมาก่อนเลยเพราะมันใช้ฟุตบอลสไตล์ hit and hope เตะปุ้งไปข้างหน้าแล้วไป hope ก็คือไปคาดหวังว่ากองหน้ามันจะโหม่งตั้งให้กองกลางอีกคนนึงหลุดมายิงหรืออะไรอย่างเงี้ยใช้กำลังเป็นหลักนั่นสังเกตได้ทีมจากแชมเปี้ยนชิพเวลาเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกอ่ะมันจะยืนระยะได้ไม่กี่ฤดูกาลแล้วก็จะหล่นลงไปนี่คือหลักความเป็นจริงแต่ว่าถ้าเกิดเอาให้ง่ายกว่านั้นคือมันไม่ซับซ้อนดีเอาภาษาบ้านเราก็คือบอลวัดอ่ะจริงๆตอบบอลวัดคำเดียวก็จบแล้วไปพูดซะยาว
เยอะแยะ
โทษทีขอโทษ
เนี่ยแล้วต้องมาเสียเวลาตัด
ขอโทษนะให้อภัยกัน
วันหลังก็แค่บอลวัดก็บอลวัดจบ
คนนะคนไทยมันแตกแยกกันเยอะแล้วให้อภัยกันนะ
ปึ๊บบอลวัด
ใครเป็นเจ้านายเนี่ย
จ้างมันมาดูกูแท้
คอมเมนต์ที่3มันครับเจ๊ผู้รักษาประตูเหมือนมีนิ้วซ้นบ้างปะ
อันนี้คำถามเขาหรือมึงถามกูเนี่ยทำไมดูเป็นธรรมชาติกว่าข้อที่แล้วเยอะเลยวะ
คำถามเขา คำถามเขาไง
มีดิมันต้องมีสมัยก่อนมันผู้รักษาประตูถุงมือมันยังไม่เหมือนสมัยปัจจุบันที่มันจะมี finger save มันจะมีเหล็กดามอยู่ตามนิ้วใช่ไหมมันก็จะ save นิ้วซ้นได้แต่ว่าเด็กๆเจ๊ก็เล่นเป็นประตูบ่อยก็ซ้นบางทีแบบจะรับเยอะเสือกป๊อกเข้าตรงกลางเนี่ยมีต้องมีแต่ยุคปัจจุบันน่าจะน้อยแล้วเพราะว่าถุงมือมันวิวัฒนาการเทคโนโลยีมันมากขึ้น
อ้าวแล้วถุงมือบอลกับถุงมือทุเรียนเนี่ยไหนแข็งแรงกว่ากัน
น่าจะถุงมือทุเรียนนะ ไม่งั้นต้องบอกฟีฟ่าให้เอาลูกบอลมันเป็นหนาม
อ๋อเป็นแบบเป็นเหลี่ยมๆไปเลย
เป็นหนามๆเลยแล้วก็เอาถุงมืออะไรเนี่ยใคร เรื่องบอลมึงก็ถามสิอย่าให้มันถามสิ
อ่ะคอมเมนต์ที่4ครับกรีลิชกับซานโชเนี่ยราคาแพงแพง
มึงไปถุยลิ้นทิ้งก่อนไป
<laughs> กรีลิชกับซานโชเนี่ยราคาแพงบ้าเลือดขนาดนี้เนี่ยเพราะเป็นคนอังกฤษหรือเปล่าครับ
ใช่กะนักฟุตบอลอังกฤษถ้าเกิดจะเทียบกรีลิชกับซานโชว่าแพงนะให้ดูเบนไวท์ของอาร์เซนอล
โคตรแพง
50 ล้านปอนด์แต่ราฟาเอลวารานของแมนยูไนเต็ด40 ล้านปอนด์มันชัดเจนนักเตะอังกฤษค่าตัวมันเฟ้ออ่ะเพราะด้วยความที่มันมีเรื่องของ homegrown มาเกี่ยวข้องเรื่องของชื่อเสียงที่มันมากเกินฝีเท้าจริงๆอันนี้ต้องยอมรับแต่ก็ว่าไม่ได้เนาะเขาพอใจจะซื้อกันก็ไม่มีอะไรแพงหรอก
คอมเมนต์ที่5ครับการสอนกีฬาแบบออนไลน์เนี่ยควรเป็นแบบไหนดีครับเจ๊เพราะว่ามันเป็นการปฏิบัติอะ
จริงว่ะโอ้โหเนอะสอนกีฬาออนไลน์นี่ยากนะ
วิชาพละในการเรียนออนไลน์
มัน
อืม
ไม่เหมือนสอนดนตรีนะสอนดนตรีมันยังสามารถสอนร้องเพลงหรือว่าสอนหุ้นสอนอะไรอย่างเงี้ยมันยังสอนออนไลน์นะสอนกีฬาออนไลน์มันน่าจะได้บางชนิดไหม
ถ้าเป็นเจเจทำไงสมมติเจเป็นรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาแล้วเจต้องควบคุมเรื่องการเนี่ยสอนออนไลน์วิชาพละ
โอ้ก่อนอื่นต้องต่อสู้กับกลุ่มนักเรียนเลวก่อนเลยนะอย่างแรกนะมันยากนะเปลี่ยนเรื่องได้ไหมไม่อยากตอบแล้วเรื่องนี้ <laughs> ดูเสี่ยงทัวร์ลงกันไม่รู้เอาอีกสมมติ let's say ว่าเป็นกีฬาฟุตบอลเราอาจจะต้องตั้งกล้องให้มันกว้างขึ้นเนี่ยคือแล้วก็อาจจะสอนเดาะบอลเตะบอลอัดกำแพงแล้วจับบอลอะไรเงี้ยมันก็อาจจะง่ายที่สุดต้องเป็นอย่างนี้แต่ว่าเจ๊ว่ามันได้ผลน้อยกว่าเจอกันแบบตัวต่อตัวหน้าต่อหน้าอย่างเงี้ยเพราะว่ากีฬามันเป็นอะไรที่แบบมันต้องเห็นการ movement การขยับเห็นวิธีคิดอะไรเงี้ยไม่รู้อันนี้ส่วนตัวนะ
คอมเมนต์ต่อไปทำไมตอนทำกับข้าวต้องยืนเท้าเอว
เอาละ
เว้ย
เอาละ
เคยจะยืนเท้าโต๊ะแล้วแต่โต๊ะเธออยู่นอกครัวไงก็เลยต้องแบบยืนเท้าเอวอย่างงี้ไงคือเอาง่ายๆคือยุคก่อนอ่ะการทำกับข้าวมันคือพูดตรงๆมันคือผู้หญิงสมัยก่อนรุ่นแม่รุ่นอาม่าเราอะไรเงี้ยนะเขาก็จะรู้สึกว่ามันผ่อนคลายเขามั้งท่าทางเขาอะไรเงี้ยนะไอ้คันจะแบบผัดไปแล้วก็
เอา
เออก็
อ๋อ
มันก็ไม่ได้ไงมันก็ดูแบบ
จะสวยไป
fashionista ไปหรือจะแบบเงี้ย ก็ไม่ได้อีกมองไม่เห็นอีกใครถามเนี่ย
ก็ไม่เห็น
<laughs> นี่คำถามจากพันทิปจับยุงได้ทำไงต่อดีจะฆ่าก็กลัวบาปจะปล่อยก็กลัวมันกลับมา
ไปสร้างหนังไป <laughs> ยุงถอนแค้น โปสเตอร์หนังเป็นรูปยุงอะหน้ายุงแล้วบอกอย่าให้กูหลุดไปได้นะมึงกูจะกัดมึงอะไร ก็ปัดปัดมันทิ้งไปสิไปลังเลกลัวบาปกลัวบุญซะแล้ว
กลัวมันกลับมาไง
จะรู้ได้ไงว่าเป็นตัวเดิมอาจจะเป็นตัวอื่นกลับมากัดเราก็ได้
ติดแท็กไว้
มาร์กมันไว้
พอหลังติดแท็กเอาปากกาเขียน
ไม่มีงานการทำกันเหรอ
<laughs>
ถึงขั้นติดแท็กยุงเนี่ยฮะ
อ่ะคำถามต่อไปเวลาแม่เถียงเราไม่ชนะเขาจะชอบพูดว่ากูเป็นแม่มึงนะตลอดเลยครับสุดท้ายเราก็แพ้ผมอยากชนะบ้างควรทำยังไง
อันนี้ยังแค่กูเป็นแม่มึงของแม่เจนี่ทุกไฟเลยเวลาทะเลาะกันหรือแบบเถียงกันหรือเขาจะไม่พอใจมึงไม่ต้องมาเรียกกูว่าแม่เลยนะ
อ๋อ
ถ้าเป็นตลกนะมึงพูดเองนะ ไม่หรอกก็ต้องยอมเข้าไปก็เป็นแม่ลูกกันนะเนาะมันก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้างที่กับแฟนเรายังยอมเลยที่กับเพื่อนเรายังยอมเลยนี่แม่เราทั้งคนเราอย่าไปยอม
อืม
ฮะ
ฮะอ๋อยอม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 เข้าไป
ทำไมถึงเรียกว่าข้าวราดแกงทั้งๆที่แกงมันราดข้าว
เอาละ
ว่ะอันนี้จริงเพราะมันคือข้าวใส่จานถูกไหมแล้วก็ตักแกงมาราดข้าว
คำถามปรัชญาเลยนะ
ราด
ไม่ได้เอาแกงใส่ก่อนแล้วข้าวราดซะหน่อย
มึงกล้าไปถามคำถามนี้กับร้านข้าวแกงปักใต้สักร้านไหม
โอ้โหก็ต้องไปร้องแกงหวักใต้เลยนะ
ใช่
โอ้ยด่า
คนใต้เลยคนใต้ที่ใจร้อนนะ
สนุกด่าแรงซะด้วย
ยืนเหม่อเลย
ไม่มั้งอาจจะเป็นกิริยาไหมข้าวราดแกงไง
อ๋อโอ ข้าวเป็นประธาน
ถูกต้องแกงเป็นกรรมการ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละประธานอย่างนั้น
ฮะ อ๋อไม่ใช่พระป่า
ประธานเป็นรูปประโยค
ถูกต้องข้าวไงราดนี่คือ
ประธานราด
กิริยา
กิริยาแกงคือสิ่งที่ถูกราดลงไป
แกงเนี่ย โดนจับมาราด
เอ้ยนี่นี่ดีนี้มันต้องช่วยกันคิดงี้ดิอย่าให้กูโดนคนเดียว
อัจฉริยะ
โอ้ไปเก่งซะแล้วไง
คำถามจากคุณเออร์ตี้เผลอไปหลงรักแม่ชีควรทำยังไงดีครับกลัวบาป
แป๊บนึงนะตั้งสติกันนะขอให้เอิร์ตตี้เนี่ยไม่ใช่พระนะ ขอแค่นี้เลย
อุ้ยกุฏิตรงข้าม
อย่าขอแค่นี้ว่าเอิร์ตตี้อย่าเป็นพระแค่นั้นเองที่เหลือเนี่ยทุกอย่างจะเบาบางลง
เสียแรงส่งบวช
เจเรียกพริกน้ำปลาหรือน้ำปลาพริก
คือจริงๆมันเป็นบางทีแบบบางทีก็เอ้ยพริกน้ำปลามาหน่อยสิน้ำปลาพริกมันได้ทั้งคู่แหละแต่ว่าถ้าเกิดให้เดานะในนั้นน่ะในถ้วยสมมติในถ้วยที่ตามร้านเนี่ยมันมีอะไรมากกว่าถ้าน้ำปลาเยอะพริกลอยอยู่ 3-4 อันเนี้ยก็เป็นน้ำปลาพริกไปแต่ถ้าเกิดน้ำปลาแบบปุ๊บแล้วพริกโปะท่วมเลยเงี้ยตักไปเจอแต่พริกก็อาจจะเป็นพริกน้ำปลาอันนี้ตามหลักแต่ว่าส่วนตัวเรียกได้ทั้งสองอย่างหรือไม่งั้นก็เอาง่ายๆนะถ้ากลัวเถียงกับเพื่อนกับแฟนก็เฮ้ยเธอเฮ้ยมึงเอานั้นมาหยิบมา
ไม่เห็นน้ำปลา
ชี้
ชี้แม่ง
ชี้เอาชี้เอาหยิบมาตามนี้ safe สุด
อ่า จริงๆมันมีข้อมูลที่เป็นเขาเรียกว่าหลักการอยู่
จริงด้วยเหรอ
ใช่
ไอ้ยา
อันนี้เป็นข้อมูลจากเว็บไซต์วงในนะคะเขาบอกว่าแต่เดิมอ่ะจริงๆเขาใช้คำว่าน้ำปลาเป็นคำหลักแล้วก็เป็นพริกเป็นคำขยายเพราะว่าน้ำปลามันมีปริมาณมากกว่าเหมือนที่เจบอกเมื่อกี้
นี่ไง นี่ไงฮะเฮ้ย
แล้วก็วิธีการทำอ่ะคือใส่น้ำปลาลงไปในพริกเพื่อช่วยเสริมความเค็มของน้ำปลาแล้วก็มีความเผ็ดเล็กน้อยเขาเลยเรียกกันว่าน้ำปลาพริก
เคลียร์น้ำปลาพริก
ตามหลักต้องเป็นน้ำปลาพริก
เยียยา
เพราะถ้าพริกน้ำปลาจะหก
ฮะ
เยลา
เฮ้ยสองคนอย่าเพิ่งดิมึงฟังทางนี้ก่อนเนี่ย มุกเขาดีๆเนี่ยมึงฟังเขาก่อนสิมึงไปคุยกันเองซะแล้ว
ไปต่อไปต่อ
ขออีกทีขออีกทีเฮ้ยเกมอย่าเพิ่งไปท้อไว้ขออีกที
อะไรนะ
เออมันต้องเป็นน้ำปลาพริกแล้วถ้าเกิดว่าพริกน้ำปลาเดี๋ยวมันหกนี่
ทำไมเสียงอ่อย
มันเละ
มีไหมมีอีกไหมนึงไหมไปต่อดีกว่าไม่น่าวงกลับมาเลย
หมดแล้วค่ะหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดแล้ว
อ่ะก็อย่าลืมนะอย่าไปพลิกน้ำปลาเดี๋ยวมันจะหกมันจะเค็มเฮ้ยมุกเขานะเนี่ยเล่นให้เขาหน่อย นั่งหงอยเป็นหอยแครงลวกเลย อ้าวอย่าลืมส่งคอมเมนต์เข้ามาแล้วก็เดี๋ยวให้โปรดิวเซอร์แป้งไปตามเช็คตามเคลียร์มาจากเว็บนู้นเว็บนี้กระทู้นู้นกระทู้นี้ด้วยกับครม.คุยเรื่องMentนั่นเองนะจ๊ะอย่าลืมติดตามกัน4ช่องทางตามข้างหน้านี้แล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะ ไปเว้ย